เดือนนี้เดือนหน้าหน่อไม้กลาง 9 กลาง 10 แหละหลายแหละ
ยังยาวอยู่บ่เถาะ ฮะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ทักทายสบายดีกันสายๆ ครับ เข้าป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ เข้าป่ามาหาหน่อไม้คือเก่าครับ มากันสองคนกับลุงแซบ ช่วงนี้เวลานี้ก็เหลือแต่หน่อไม้แล้วครับ ที่พอยังได้ให้หา ฝนก็ตกกะปิดกะปอย บ่พอเราได้ปูได้ปลาครับ หาหน่อไม้ไปซะก่อนครับ โอ้ งามครับ เอา หน่อแรกแหกหมานของลุงแซบ หมานแล้ว หนึ่งหน่อ
ภาษาหน่อไม้
ภาษาหน่อไม้เนาะ
ภาษาหน่อไม้
เอา ตามไปลุ้นไปชมไปเบิ่งนำกันครับผม
มันเจอบ่เป็นนี่ เอาบ่ เอาเลยแม่
เอาแล้ว หนึ่งหน่อ นี่หน่อหนึ่ง
เอาเลยแม่
ได้แล้วหนึ่งหน่อครับ หน่อแรกแหกหมาน วันนี้ลองอุปกรณ์ใหม่ว่ามันสิผ่านอยู่บ่ โอ้โห สุดยอดแล้วครับ ยาว งาม ได้เต็มๆ เอาอีกหนึ่งหน่อครับ สวยๆ จั๊วะ จั๊วะ โอ้โห สีครับ สุดยอดเลย อึ๊บ เนี่ยครับ เสียม ถ้าได้เสียมมาสุดยอด ได้ยาวครับ เอา หนึ่งหน่อ ต่อเนื่องครับ สามชั่ว สุดยอดครับ สองหน่อ เบิ่ง <laughs> ฮะ อันนี้ไผ่ป่าครับ ไผ่ป่าหนามหลาย แต่ละหน่อก็หนักนำนี่ นี่หน่อหนึ่ง แต่ว่าบ่เอาครับ <laughs> มื้อนี้บ่ไหว หนัก อย่างสวย เอาให้เลิกที่สุดเลยครับ วันนี้สิเอาแต่หน่อยาวๆ เลยครับ หน่อสั้นนี่สิบ่เอาเลย <laughs> เลือกได้ครับ พอดีเลือกได้ ฮะ นี่ครับ ยาวสุดเลยครับ ชั่วเดียวครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> โหดซะเดียว โอ้ ยาวเหยียดเลยครับ อ่อนเป็นอ่อนเลย ดินเหนียวซ้ำบาดนี่ เอาให้ลึกที่สุด มีแต่หน่องามครับ มันถืกฝนแน่ เพราะฝนตกก็สองคืนติด แต่ก็ตกบ่แฮง เวลามันออกมาก็ได้การเลย เอา ชั่ว สุดยอดงามครับ โอเค โอ้ ได้ก็ <laughs> ได้หน่อยหนึ่ง ก็บ่น้อยหรอกครับ ได้ยาวเติบอยู่ มันสับยาก โอเคครับ สวยครับ ขาวจั๊วะ จั๊วะ สาม หน่อ สองหน่อ โอ้โห ถ้าเป็นมีดคือบ่ได้เลยครับนี่ ได้ปลาย <laughs> แล้วมันอยู่ลาดสั้นมันนี่สัก อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้โห โอ้โห เสียง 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 สวยสดงดงามครับ กอเดียวครับ อ้าว มื้อนี้ได้อุปกรณ์ดี มีแต่หน่อยาวๆ ใหญ่ๆ สุดยอดเลย โอเคครับ นี่ขนาดปลายมันเนี่ย เออ ถ้าได้หมดนะ ยาวเป็นศอก ครับ โอเคครับ โอ้ ไม่แม่น <laughs> ที่จริงหน่อส่ำนี้แหละ มันจะงาม กำลังแซ่บ พี่น้องเอ้ย หน่อส่ำนี้แซ่บครับ ตะปูปรูปรุด เอาเบิ่งดู เบิ่งผลงานดู คือสิเซาเมื่อยไวแท้ ได้อยู่บ่ มันยังเห็ดกระตันบ่น่ะ
เห็ดกระตัน
เอาเห็ดกระตันก็ได้ โอ้โห ได้หลายเลย โอ้ ได้หลายแล้วนี่ โอ้ มวยซุ้ม
เห็ดกระตันก็ได้ แกงใส่หน่อไม้
โอ้ นี่เห็ดกระตัน เห็ดกระตัน เห็ดหูหนูครับ โอ้ เพียบ เจ้าเอาอยู่ไส
มองตัวความไปแหล้ว
บ่ เฮาจะไปทางไหนบ่นี่ ไปต่อ
ที่ไส
นี่สองหน่อ
โอ้
<laughs> ชั่ว ชั่ว
ไปไส
ชั่ว หน่อ ชั่ว สองครับ
นี่ นี่
เคาะเลยบ่
เดี๋ยว มันสูงแล้วก็ เฮ้ย มันขุดมาแล้วเนาะ มันสูงเลยเด้
ขุดแล้วยังสะใจ
ตีนเหยียบเอาเลยให้ง่าย
<laughs> มันบ่สะใจเลยนะ
นี่บ่
เอาเลย สับเอานี่ มันจะงามนะ เออ
ตาโตดมัน
เออ ตะปูปะลุปะลุดก็เอา ตะปูก็กินแซ่บคือกันนั่นล่ะ
ตาโตดมัน
เออ
ต้มสุก
เอาอีกหนึ่ง เออ เอางัดเอาเลย
หวาย
พุ้นเด้อ หน่อหนึ่งเด้อ อยู่พุ้น เห็นบ่
ไหน
พุ้นข้างในพุ้น เออ เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อน นี่เด้ กระตะปูแล้วนี่ งัดมันบ่สะใจนี่ สับมา นี่ อันนี้คู่แฝดครับ คู่แฝด ฮะ เออ มันจะคัก โอ้ โอ้ หน่องามบ่ยอม มันยังถิ่มไว้ข่อยอยู่ ย้อนยังจะมาเบิ่งหน่อนี่ <laughs> ลุงแซ่บผ่านไปบ่เห็น เบิ่งหน่อขาวจั๊วะเลย ต้องใช้พลังซะแล้ว โอ้ เสียดายเด้ เสียมกับเสียมซื่อ เสียมบ่มีประโยชน์บ่เนี่ย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอางามขนาด ยอด หารู้ไหม อันนี้แหละครับ อร่อย แซ่บครับ คือแกะก็กินได้เลยเนี่ย บ่ต้องไปหยังมันมากมาย หน่อละคำ หน่อละคำ เอาอีกหน่อหนึ่งครับ อันนี้เอาเสียมมาโอเคอยู่นี่ ถือว่าผ่านครับ โอ้ หน่อใหญ่อะ หน่อใหญ่ยาว เบิ่ง หน่อครับ
หน่อใหญ่
เออ หน่อใหญ่ยาวๆ สอง
สองถุง
เบิ่งครับ เนี่ยครับ ผลงานของมื้อนี้ เอาเสียมมาถือว่าโอเคอยู่ครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ยาวๆ โอ้ พี่น้องเอ้ย สองถุงครับ เหลือกินแล้วครับ ส่ำนี้ก็ได้ อันนี้ก็จักติดไหม <laughs> ผงชูรสก็มีเลย <laughs> เอา เบิ่งครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ยาวๆ เบิ่งครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ
โอ้ย หมดเฮือนหมดชาติมัน
สุดยอดเลยบ่
สุดยอด
โอ้ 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 เบิ่งครับ มื้อนี้ฮะ เพราะเอาเสียมมา ถือว่าผ่าน <laughs> ยาวเป็นยาวครับ โอเค กลับปะนี่ ไป กลับ ครับ มื้อหน้าเจอกันใหม่คือเก่า หาอยู่หากินคือเก่า มื้อนี้ส่ำนี้ เดี๋ยวน้ำป่ามันสิมา เดี๋ยวสิข้ามบ่ได้ บ่ได้กินข้าวนี่